เรามาเช็คราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันหน่อยค่ะ วันนี้ราคาทองขึ้นมา100 บาทต่อบาททองคำนะคะ ทองคำแท่ง 96.5 ขายออกที่ 32,250 รับซื้อ 32,150 ทองรูปพรรณขายออกที่ 32,750 รับซื้อที่ 31,578 บาท 28 สตางค์ค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
คำถามแรกเลยอยากเรียนสอบถามพี่เก๋แบบนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยตลาด
ค่ะ
ยังคุยกันในประเด็นว่ารอบนี้เฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่ออยู่เลย แต่ว่าพอปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจู่ๆก็บอกว่าจะไม่ขึ้นละน่าจะยังคงเป็นคงดอกเบี้ยนักลงทุนก็เชื่อมั่นแบบนั้นทองก็กลับมาบวกเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ
สรุปณสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไงแน่คะ
ค่ะก็มุมมองการขึ้นดอกเบี้ยต้องบอกว่าก็เปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยนะคะคุยกับคุณแพรวสัปดาห์ก่อนว่าเอ๊ะต้นสัปดาห์เขาบอกยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่มาปลายสัปดาห์บอกไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเข้าใจว่าณตอนนี้ตลาดก็ประเมินว่าสัปดาห์หน้าคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยโอกาสสูงมากกว่า นะคะซึ่งก็คงมีความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดสนับสนุนว่าไม่ขึ้นนะคือหมายถึงว่าปี นี้ก็อาจยังขึ้นต่อนะคะแต่อาจจะไม่ได้เป็นการประชุมรอบหน้าก็คือในสัปืดาห์หน้าก็ได้นะคะคือณตอนนี้คงต้องดูข้อมูลหลายตัวทีเดียวการที่บอกไม่ขึ้นก็ภาคการบริการอ่อนแอลงอีกนะครับวิกฤตภาคธนาคารอีก
อ ม
อาจจะขึ้นก็ได้เงินเฟ้อยังสูงอยู่นะคะตลาดแรงงานอเมริกาแข็งแกร่งมากสัปดาห์ที่แล้วแบบทุกตัวเลยจำนวนตำแหน่งงานก็ดีจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานก็ลดลงมากกว่าคาดการไว้การจ้างงานก็ออกมาดีอีกนะคะวันศุกร์ที่เราปิดทำการไปก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรก็ออกมาดี
ค่ะ
วันศุกร์เราเปิดทำงานนะแต่วันจันทร์เราปิดทำการไป
ค่ะ
ก็ ตลาดที่เฟดยังไม่รับรู้นะคะการจ้างงานแข็งแกร่งมากๆนอนฟาร์มเพิ่มขึ้น 300,000 กว่าตำแหน่ง นะคะตอนนี้ก็เลยยังคล้ายๆกับก็ยัง ตัดสินใจอยู่นะคะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่แล้วก็ทำให้ทองคำก็ผันผวนตามประเด็นตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแบบนี้ทองน่าจะผันผวนลักษณะแบบนี้ไปจนถึงการประชุมเฟดเลยไหมคะหรือว่าพี่เก๋ประเมินยังไงกรอบการเคลื่อนไหวจะอยู่ที่เท่าไหร่
สัปดาห์นี้คิดว่าขึ้นเกาะที่ไซเวย์ดีกว่านะคะเพราะว่า
อ่า
ดูแล้วก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มากระทบมากมายแล้วนะคะเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตลาดประเมินว่าเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะเกิดภาวะที่เป็น
ค่ะ
soft landing มากกว่า hard landing หรือเรื่องการปิดนะชำระหนี้ได้
ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็ภาคการบริการประกาศไปเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วมีตัวเลขอะไรต้องมาเดี๋ยวมองแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมีวันพุธดุลการค้าวันพฤหัสจำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานประกาศทุกวันพฤหัสอยู่แล้ว ดังนั้นสัปดาห์หน้าอาจจะน่าจะผันผวนตามการประชุมเฟดเป็นหลักนะคะสัปดาห์นี้มองว่า
อืม
กรอบการเคลื่อนไหวก็คงหนีไม่พ้นประมาณ 1,930 เต็มที่ขึ้นไปคงไม่สามารถทะลุ
ค่ะ
1,983 ดอลลาร์ ตรงนี้มองว่ายังเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งมากนะคะเป็น
อืม
จุดสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงกลางเดือนที่แล้วมาสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นไปทดสอบ2ครั้งนะคะวันพฤหัสวันศุกร์ก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้นะคะก็ยังเชื่อว่าคงไม่มีปัจจัยหนุนที่ทำให้ณตอนนี้ขึ้นผ่านไปได้ค่ะ
ค่ะคำแนะนำสำหรับนักลงทุนช่วงนี้แนะนำยังไงดีคะ
ก็อาจจะ ซื้อขายตามกรอบไปก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าคิดว่าคงไม่มีประเด็นอะไรอย่างที่เรียนไปแล้วแล้วก็สัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่เฟดก็อยู่ในช่วงของ
อื ม ค่ะ
blackout period ด้วยนะคะไปจนถึงการประชุมวันที่
อ่า
14 มิถุนายนเลย trading ตามกรอบให้กรอบอย่างนี้นะคะถ้าเป็นการลงทุนใน future เนี่ยคงต้องมีจุด cut loss พอสมควรนะคะเพราะว่าราคาทองคำก็สัปดาห์ที่แล้วเห็นแล้วค่อนข้างจะเบี่ยงพอสมควร เข้าซื้อเก็งกำไร 1,940 ดอลลาร์ cut loss 1,930 ดอลลาร์นะคะเปิด
ค่ะ
short ฝั่งขายได้เช่นเดียวกันที่ 1,980 ดอลลาร์ cut loss 1,983 ดอลลาร์ส่วนทองแท่งใจเย็นนะคะรอดูก่อนก็ได้ประมาณ 1,920 ถึง 1,930 ดอลลาร์ไปซื้อเก็งกำไรตรงนี้ได้ค่ะ
อืมโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณดาวค่ะ
สวัสดีค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะคุณผู้ชมคำแนะนำในรอบสัปดาห์นี้ก็คือเก็งกำไรตามกรอบไปก่อนนะคะทางฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ประเมินว่าสัปดาห์นี้เราน่าจะเห็นราคาทองคำแกว่งตัว sideway ก็คือผันผวนภายในกรอบแนวรับ 1,930 แนวต้าน 1,983 กลยุทธ์ที่แนะนำคือทำอย่างไรดีก็คือเก็งกำไรตามกรอบนะคะลงมาซื้อขึ้นไปขายถ้าใครเทรดโกลด์ฟิวเจอร์สก็อาจจะจับจังหวะค่ะดีดขึ้นไปก็เปิด short นะคะลงมาถึง target ก็ปิด position เพื่อล็อกกำไรคำสั้นๆไปก่อนนะคะรอจนกว่าการประชุมเฟดในช่วงกลางเดือนส่วนใครที่รอจังหวะในการเข้าซื้อทองแท่งคุณศิริลักษณ์บอกว่ารอก่อนได้นะคะน่าจะมีจังหวะที่ราคาทองคำเหวี่ยงลงมาให้ได้เก็บของกันอยู่บ้างค่ะ
ปิดท้ายมีข้อมูลจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าทางการของสหรัฐอาจจะกำลังสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ของเขาเพิ่มทุนสำรองอีกประมาณ20%นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามทิศทางกฎระเบียบทั่วโลกแล้วก็เป็นในแง่ของความมั่นใจความมั่นคงด้วยนะครับเราเห็นราคาหุ้นของธนาคารในสหรัฐอเมริกาวันจันทร์ที่ผ่านมาร่วงลงนะครับหลังจากที่ Wall Street Journal รายงานอ้างแหล่งข่าวบอกว่าหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐจะออกกฎระเบียบที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับธนาคารขนาดใหญ่อันนี้อาจจะรวมถึงการเพิ่มข้อกำหนดการสำรองเงินทุนอีก20%โดยเฉลี่ยนะครับก็เป็นไปในทางเดียวกันกับความพยายามร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกในการกำหนดการสำรองเงินทุนให้เป็นไปในทางเดียวกันตามรายงานข่าวที่ออกมาบอกว่า กฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้นนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาในขั้นตอนสุดท้ายโดยคณะกรรมการบาเซลนะครับและก็น่าจะมีผลบังคับใช้อีกครั้งหนึ่งคือในปี 2568 เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายจะมีความคืบหน้าและความชัดเจนเมื่อไหร่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ